นะฮะคุณไพบูลย์นิติตะวันนี่จุดกระแสเลยบอกพรรครัฐบาลจะต้องถึงคราวล่มสลาย
อืม
ด้วยหลักฐานเด็ดที่กำเอาไว้ ปรากฏวันนี้ให้บอกเมื่อวานก็ไม่ยอมเผยไต
ค่ะ
บอกรอดู7 โมงเช้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น7 โมงเช้านักข่าวไปรอ คุณไพบูลย์ไม่ได้ไปเอง
อ่า
ปรากฏนะครับเป็นคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรคุณผู้ชมคุ้นชื่อนี้ไหม คนที่เคยร้องคุณพิธาร้องพรรคก้าวไกลเรื่องของการนโยบายหาเสียง112 อ่ะจนก็เป็นที่มาที่ไปของมหากาพย์อีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
วันนี้นำเอกสาร 5,080 แผ่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญฮะ เพื่ออะไรครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะสั่งให้คุณทักษิณ ชินวัตรเลิกการกระทำที่นำไปสู่การล้มล้างการปกครอง ถามว่าคุณทักษิณเกี่ยวอะไรเขาก็ไล่มา6ข้อนะฮะคุณทักษิณหลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษแต่กลับใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะคุณทักษิณเป็นคนนอกนะฮะสองมีพฤติกรรมฝักใฝ่กับต่างชาตินะครับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนโดยเฉพาะทางทะเล คุณทักษิณสั่งให้เพื่อไทยแก้รัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชนซึ่งเป็นฝั่งตรงข้าม และยังมีพฤติกรรมครอบครองบงการในการเจรจากับแกนนำพรรคการเมืองอื่นในการหาตัวนายกคนใหม่ก็คือที่บ้านจันทร์สองล่า มีพฤติกรรมเป็นเจ้าของครอบครองสั่งการพรรคเพื่อไทยให้ขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล มีพฤติกรรมครอบครองครอบงำสั่งการพรรคเพื่อไทยนำนโยบายของตัวเองไปใช้ดำเนินการบริหารประเทศนี่คือมองว่าคุณทักษิณนั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วมันก็นำมาสู่เรื่องของการล้มล้างการปกครองหลายต่อหลายเรื่องนะครับทางคุณธีรยุทธก็เลยบอกอย่างนี้บอกขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยหน่อยว่าคุณทักษิณนั้นน่าจะมีความผิดนักข่าวพยายามซักถาม
ค่ะ
แล้วมีหลักฐานอะไรมีข้อมูลอะไรมีอะไรเป็นไม้เด็ดบ้าง
อืม
นะครับพยานบุคคลใช่คุณเสรีพิสุทธิ์ไหมเพราะคุณเสรีพิสุทธิ์ก็เคยบอกว่าเดี๋ยวจะแฉเรื่องโรงพยาบาลตำรวจไงถูกไหมแกก็เหมือนกับอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งแบบนี้นะฮะบอกหลักๆจะใช้
ค่ะ
รายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในการเป็นนำไปสืบพยานนะครับมีคลิปไหมโดยเฉพาะเขาบอกว่าพลังประชารัฐมีไม้เด็ดเป็นคลิปคุณทักษิณเลือกนายกที่เรียกแกนนำไปคุยบ้านจันทร์สองล่าคุณเจี๊ยบจำได้เนาะ
จำได้
ไม่ตอบ
ค่ะ
ไม่รู้มีหรือไม่มี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเหมือนกับเอกสารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพยานวัตถุพยานบุคคลไม่ยอมเปิดเผยเลย
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีไม้เด็ดอะไรในการไปยื่นเรื่องให้ดำเนินคดีกับคุณทักษิณและ พรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับทีนี้เราก็เลยไปถามแกนนำรัฐบาลอย่างคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรี ก็บอกยังไม่ทราบอะไรเลยเห็นจากข่าวเหมือนกันถามเรื่องทีมกฎหมายคุณประเสริฐไม่ตอบอะไรเลยเหมือนกันเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะครับรวมถึงทาง ผู้นำฝ่ายค้านทางคุณเท้งณัฐพงศ์จากพรรคประชาชนก็บอกเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้เห็นนะครับแต่การใช้กลไกศาลรัฐธรรมนูญยื่นคำร้องเนี่ยจริงๆพรรคประชาชนเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะพรรคก้าวไกลก็เจอเรื่องแบบนี้ไง
อืม
นี่ก็เลยกลายเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วคุณผู้ชมนะฮะเห็นว่านี่คือไม้เด็ดจากทางฝั่งพลังประชารัฐ
อ๋อ
ตามที่ประกาศเอาไว้หรือไม่
เออ
ก็ยังเฉยๆอยู่นะ
นะ นะใช่ยัง
ยังเฉยๆอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวรอดูครับเพราะว่าข้อมูล 5,000 กว่าแผ่นเนี่ยอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ